โอเค ช่วงนี้เกม gta ห้า บนเครื่อง PS5 นี่เป็นกระแสแบบดังมากๆเลย ขนาดมีมตัวพ่ออย่างอีลอนยังโพสต์เป็นรูปที่ตามที่เราเห็นนี่เลยก็อารมณ์ประมาณว่า Rockstar มันคั้นเกม gta ห้า จนแทบจะไม่เหลืออะไรเลย ก็อาจจะเป็นได้อารมณ์ประมาณนี้นะทำให้ช่วงนี้นี่มันไม่ยากเลยที่จะคิดไปในแง่ลบว่า Rockstar เขาที่ปล่อยเกมเดิมที่มันออกมาแล้วเกือบจะสิบปี ซ้ำๆซากๆอยู่อย่างเงี้ยเขาขี้เกียจหรืออะไรหรือเปล่าที่มันไม่ค่อยไปในทางที่ดีมากนะ แต่ถ้าลองคิดดูดีๆแล้วมันก็ไม่มีใครคิดไปในแง่บวกสักเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเวอร์ชันนี้ไอ้ remaster นี่เนี่ยมันทำยกเครื่องใหม่แล้วแบบเกมดีจริงๆแล้วสนุกกว่าจริงๆหรืออะไรแบบเนี้ยอาจจะไม่ได้สนุกกว่าหรอกแต่ว่ามันก็อาจจะมีข้อดีอยู่บ้างอะเนาะแต่รวมๆตอนนี้มันก็ยังสรุปอะไรไม่ได้นะว่าเกมจะออกมาแย่หรือจะดีเพราะเกมมันยังไม่ได้ออกมาแล้วก็ยังไม่มี gameplay ยังไม่มีอะไรให้เราดูเลยแล้วก็ยังไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับตัวเกมเลยสักนิดนึงนะแบบขนาด trailer หรือว่าไอตัวอย่างที่เขาเอามาให้เราดูเนี่ยมันเป็นเกมเวอร์ชันเก่าอ่ะแล้วแบบคนดูเขาก็ดูแล้วก็งงแล้วแบบเอ้ยตกลงมันเป็นเกมใหม่แน่แล้ววะเนี่ยนี่มันคลิปเก่าแล้วเขาเอามายำรวมๆกันแล้วก็ให้เรามาดูใหม่ชัดๆมันแย่จริงๆนะไอตัว trailer เนี่ยแต่ในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาคุยกันว่าระบบไหนหรือว่ามีฟีเจอร์อะไรที่เขาควรจะปรับปรุงหรือว่ามีระบบอะไรที่มันน่าสนใจนี่แหละสำหรับเกม next gen บนเครื่อง PS5 เกมนี้และที่ผมคิดว่าเขาน่าจะใส่มาให้นะไอเกมเนี้ยไหนๆมันก็เป็นเกมใหม่กันแล้วไม่รู้จะใช้คำว่าเกมใหม่ได้หรือเปล่าเพราะว่าแหมมันก็ไม่ใหม่สักเท่าไหร่อ่ะแต่เป็นว่ามาเริ่มกันเลยสำหรับข้อแรกที่ผมอยากให้เขาเพิ่มเข้ามาคือเซิร์ฟเวอร์แบบ พี วี อี แล้วก็แบบ พี วี พี สำหรับเกมนี้นะมันไม่แบ่งเซิร์ฟเวอร์เหมือนกับเกม อาร์ พี จี ทั่วๆไปนะที่ก่อนเข้าเกมเราจะเลือกเซิร์ฟได้เลยจะได้แบบตัดปัญหาเรื่องคนมาป่วนอะไรแบบนี้ไปสำหรับเซิร์ฟของเกม gta ห้า เนี่ยมันจะเหมารวมกันเลยทั้ง พี วี อี แล้วก็ พี วี พี เรื่องนี้อาจจะไม่ใช่ปัญหาสำหรับบางคนนะแต่สำหรับคนที่เป็นสายลุยเดี่ยวเล่นแบบโซโล่หรือว่าคนที่ชอบเล่นแบบคนเดียวไม่อยากจะก่อความวุ่นวายให้กับใครอะไรแบบนี้ก็จะเป็นปัญหานิดนึงเกมนี้เวลาที่เราทำภารกิจหรือทำอะไรส่วนใหญ่เนี่ยมันก็ต้องพึ่งเซิร์ฟเวอร์ Public เป็นหลักผมก็รู้แหละว่ามันมีหลายวิธีนะที่จะหลีกหนีผู้คนในเซิร์ฟเวอร์ได้และเกมนี้จริงๆมันมีเซิร์ฟ พี วี อี อยู่นี่แหละอย่างเช่น Invite Only แล้วก็เซิร์ฟอื่นๆเนี่ยพวกโซโล่พวกอะไรเงี้ยแต่มันไม่ใช่เซิร์ฟ Public Section นะพวกเซิร์ฟ Invite Only กับเซิร์ฟอื่นๆที่มันไม่ใช่ Public Section เนี่ยพูดตรงๆว่ามันเป็นเซิร์ฟกากมันแทบจะทำธุรกิจอะไรไม่ได้เลยอะเหมือนกับ Rockstar เขาจงใจเกลียดผู้เล่นที่ไม่ได้เข้าไปเล่นเซิร์ฟ Public อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นการลงโทษผมก็เข้าใจนะว่าระบบเกมหลักๆที่เขาวางมาให้เนี่ยในภาพรวมเขาไม่ค่อยชอบให้เราเล่นคนเดียวสักเท่าไหร่อย่างเช่นถ้าเราอยู่เซิร์ฟ Public คนเดียวใช่ไหมเอาละเกมมันส่งข้อความไล่เราให้ไปหาเซิร์ฟอื่นที่มีคนอยู่เยอะๆและไม่รู้จะไล่ทำไมตลกดียังไงผมก็ไม่ไปหรอกจะส่งของเว้ยแต่ก็เข้าใจว่าด้วยความที่โหมดออนไลน์ของเกมสมัยนี้มันจะยุยงส่งเสริมให้ผู้เล่นเนี่ยต้องมีเพื่อนมาช่วยนะเวลาทำนู่นทำนี่จะทำภารกิจอะไรอย่างเงี้ยมันก็จริงอยู่หรอกที่แบบว่าเล่นคนเดียวก็เล่นได้แต่ถ้ามีเพื่อนช่วยเนี่ยมันจะดีกว่าอาจจะไม่ถึงขั้นที่ว่าเล่นคนเดียวไม่ได้เลยหรืออะไรแบบนั้นมันแค่ มันก็เหมือนทุกเกมอะถ้ามีเพื่อนก็สนุกกว่าเยอะ อีกอย่างผมก็เข้าใจนะว่าผู้พัฒนาเขาก็อยากให้คนซื้อเกมมาเล่นกันเยอะๆ เกมดังๆในยุคนี้ก็เลยสังเกตได้ง่ายว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นแนว multiplayer หรือว่าผู้เล่นหลายคนเป็นหลัก ถึงอย่างนั้นเนี่ยผมก็แอบหวังนิดๆนะ อยากให้เขาทำระบบที่แบ่งผู้เล่นที่อยากจะ พี วี พี แบบคนที่อยากยิงทุกอย่างที่ขวางหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็ไปเซิร์ฟ พี วี พี เลย ส่วนคนที่ตรงกันข้ามไม่ได้อยากยิงใคร อยากจะฟาร์มอยู่ของเขาทำเรื่องของเขาแบบสงบสุข ก็มีเซิร์ฟ พี วี อี ให้เล่น อารมณ์ประมาณเนี้ยนะน่าจะเข้าใจกัน แล้วถ้าวันไหนนึกอยากจะเปลี่ยนอารมณ์เบื่อฟาร์มเงินละอย่าไปป่วนยิงคนบ้าง ก็ทำได้ง่ายไปเซิร์ฟ พี วี พี แค่นั้น ถ้ามีได้นี่จะแหลมมากๆ แล้วก็ไอ้พวกดราม่าอย่างเช่น clan นู้นมายิง clan นี้มาป่วนอะไรกัน คนนั้นมาแกล้งคนนี้อะไรโอ้มันจะได้แบบไม่มีเรื่องวุ่นวายพวกนี้นะ อีกอย่างหนึ่งบางทีนี่คนจะทำ meeting อะไรแบบนี้ก็น่าจะลดความกังวลคนที่มาป่วนได้เยอะเลยแหละ โอเค ต่อมาก็คือเซิร์ฟส่วนตัว ผมกำลังหมายถึงเซิร์ฟเวอร์ที่มันคล้ายๆกับ FiveM หรือว่า FiveM เลยนี่แหละ แต่จะขอชี้แจงอะไรนิดนึงก่อนนะว่าตอนนี้เนี่ย Rockstar เขายังไม่ได้ถูกกับ FiveM นะ มันไม่ใช่บริษัทเดียวกัน มันเป็นแบบแยกกันอยู่เลย เขาไม่ได้ทำงานร่วมกัน แล้วก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกันเลยนะ แล้วก็ในภาพรวมเนี่ยดูเหมือนคนที่จะเสียประโยชน์ก็คือฝั่งของ Rockstar นะแต่บางคนอาจจะบอกว่ามันเสียประโยชน์ยังไงวะ ในเมื่อคนที่เขาเล่น FiveM เนี่ยเขาก็ต้องจ่ายเงินซื้อเกม gta มาก่อน Rockstar มันก็ได้เงินอยู่แล้ว ถึงจะเล่นไอ้เจ้า FiveM นี้ได้นะ มันไม่ดีตรงไหน ส่วนตัวผมก็เข้าใจทุกฝ่ายนะฮะ แต่แบบถ้าเป็นไม่ได้ก็อยากให้ลองมองในฝั่งของ Rockstar นิดนึง คือตอนที่เขาทำเกมออกมาเนี่ยเขาวางแผนให้คนซื้อเกมเขามาเล่นเซิร์ฟของเขานะ ถ้าใครยังไม่รู้เนี่ยเขามีเซิร์ฟหลักของเกม หรือว่าเซิร์ฟที่ไม่ใช่เซิร์ฟเถื่อนของเกม ก็คือเซิร์ฟที่เราทำธุรกิจส่งรถส่งกล่องที่เราเข้าไปเล่น heist กันนี่แหละ นี่คือเซิร์ฟหลักนะที่ผมเรียกว่าเซิร์ฟแท้ แล้วในเมื่อเขามีเซิร์ฟแท้แล้วเนี่ยผมก็ไม่คิดนะว่าเขาจะอยากให้คนไปเล่นเซิร์ฟเถื่อนหรือเซิร์ฟอื่นนั่นแหละ เพราะว่ามันจะเสียผลประโยชน์หลายๆอย่างอะเนาะ จนมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาพยายามแบนคนที่หนีไปเล่นเซิร์ฟเถื่อนหรือว่า FiveM เนี่ยแหละ จนมีหลายคนเลยผู้เล่นนะเขาไม่พอใจ แล้วก็ไปถล่ม review แง่ลบในร้านค้าของ Steam จนแบบโหแดงเถือกเลย จนสุดท้าย Rockstar เขาก็ต้องยอมผู้เล่นไปอ่ะ จะให้ทำไงได้นะ เพราะว่าบางคนอาจจะไม่ได้เข้าใจแล้วก็ไม่ชอบสิ่งที่ Rockstar ทำ แต่ผมคิดว่าเขาน่าจะมีเหตุผลของเขาแหละ แต่ว่าเราเป็นฝั่งผู้บริโภคเราก็มีสิทธิ์ที่แบบออกเสียงหรือว่าอะไรอย่างงี้อยู่แล้ว พอเขาโดนถล่ม review หรือว่าเห็นผู้เล่นไม่พอใจเนี่ย สุดท้ายเขาก็ต้องยอมทิ้งเหตุผลที่เขามีนะ แล้วก็มาฟังเหตุผลของคนเล่นอยู่ดี จนผ่านมาสักพักหนึ่งหลายปีเลย ในช่วงพักหลังๆในช่วงก่อนหน้านี้ที่เซิร์ฟ FiveM มันกำลังบูมเลย มีสตรีมเมอร์มาเล่นเยอะ แล้วก็เป็นกระแสดังมากๆทำให้จากเกมเก่าๆไอ้เกม gta ภาค ห้า เนี่ยกระแสเเงียบๆนะไม่ค่อยมีใครเล่นสักเท่าไหร่กลับกลายเป็นเกมที่มีคนเล่นแล้วก็ stream มากที่สุดในโลกเยอะกว่า Overwatch กับ Fortnite รวมกันอีกมีอยู่ช่วงหนึ่งนะแบบที่ไม่มีใครคาดคิดอะว่าไอ้เกมเก่าขนาดเนี้ยมันบูมได้ไงวะพอ Rockstar เห็นนะว่าเอ้ยมันบูมเพราะว่า FiveM นี่หว่าผมก็คิดว่าอืมเขาน่าจะมีไอเดียที่อาจจะทำเซิร์ฟลักษณะคล้ายๆของ FiveM แต่ว่าเป็นของตัวเองเลยของ Rockstar เลยในตัวเกมแบบ Next Gen บนเครื่อง พี เอส ห้า ที่มันจะออกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือว่าปีหน้านี้หรือเปล่า แล้วก็อาจจะสามารถซื้อเซิร์ฟเวอร์เขาสามารถ set up ทำนู่นนี่นั่นได้ อันนี้ที่ผมจินตนาการนะ มันอาจจะทำได้หรือไม่ได้นี่แหละ เพราะพอไอ้ผู้พัฒนาเกมเขามาทำเองเนี่ย มันก็หมายความว่าบั๊กมันอาจจะน้อยลงแล้วก็ระบบต่างๆในเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ในเกมเนี่ยมีการรองรับแล้วก็ประสานงานกันได้ดีขึ้น และผมเชื่อว่าถ้าเขาทำเซิร์ฟออกมาขายให้ผู้เล่นที่มีเกม gta ห้า อยู่แล้วเนี่ย โอ้โห ขายดีแน่นอน ใครๆก็อยากได้นะทำเองเลย ผมแอบเชียร์นะเนี่ยสำหรับเรื่องต่อมานี่อาจจะไม่ค่อยเซอร์ไพรส์สักเท่าไหร่นั่นก็คือการลง mod ในโหมดออฟไลน์นะหรือว่าโหมดเนื้อเรื่อง มันก็จะคล้ายๆกับเรื่อง FiveM เมื่อกี้ แต่ไม่ได้เหมือนกันสักทีเดียวนะ ผมจะอธิบายก็คือข้อนี้เนี่ยมันจะเกี่ยวกับโปรแกรม OpenIV เป็นหลักอ่าเพราะว่าเราจะเน้นลง mod เล่นแค่โหมดออฟไลน์ใช่ไหมลงพวกรถสปอร์ตรถอะไรสวยๆ หรือว่าโหมดการเล่น texture ใหม่อาวุธใหม่อะไรก็ว่ากันไปอ่ะมันแบบไม่มีที่สิ้นสุดอ่ะแบบแล้วแต่จินตนาการของคนที่ทำ mod เลย แล้วก็ไอ้ธรรมเนียมการลง mod ในเกม gta เนี่ยมันมีมาตั้งนานแล้วตั้งแต่ภาคเก่าๆเลยภาคที่ดังที่สุดก็เป็นภาค ซี เจ ภาค San Andreas นี่แหละ มันอาจจะดูบ้าๆบอๆสำหรับบางคน แต่ผมคิดว่ามันมาเติมเต็มในหลาย ๆ อย่างที่เกมหลักมันขาดไปนะ และส่วนตัวผมเห็นว่า Rockstar เขาค่อนข้าง support ไม่ได้ถึงกับสนับสนุนเลยอะไรเงี้ยแต่ผมมองว่า OpenIV มันมีผลกระทบกับเกมน้อยกว่า เพราะว่าเวลาเราเล่นเราก็เล่นในออฟไลน์ใช่ไหม ไม่ได้ไปยุ่งกับเซิร์ฟหลักในออนไลน์หรือว่าอะไรของเขาอะเนาะ มันก็เลยไม่ค่อยมีผลกระทบกับบริษัทในเรื่องต่างๆ มาก แต่มันก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่คนใช้โปรแกรมไอ้พวกโปรแกรมลง mod คล้ายๆกับ OpenIV หรืออะไรเงี้ยอาจจะเป็น OpenIV เลยนะ แต่ผมจำไม่ค่อยได้ เขาใช้โปรแกรมพวกนี้ในการขุดเจาะไฟเพื่อหาคอนเทนต์แล้วก็หาข้อมูล ดี แอล ซี ที่เขาซ่อนเอาไว้ที่เขายังไม่ได้ปล่อยออกมา อย่างเช่นบางคนอาจจะเห็นนะว่า เอ้ย มันมีรูปรถนี้หลุดออกมาได้ไงวะ ทั้งๆที่ในตัวเกมมันยังไม่มีเลย นั่นแหละเขาใช้โปรแกรมเข้าไปขุดในไฟล์แล้วก็ขุดเอารูปนั้นมาแชร์ให้กับคนอื่นรู้ก่อนที่บริษัท Rockstar เขาจะมาเปิดตัวอย่างเป็นทางการซะอีก เรื่องนี้มันก็เลยแบบขัดผลประโยชน์ตรงที่แบบพอถึงวันเปิดตัวคอนเทนต์อย่างเป็นทางการใช่ไหม คนเขาก็เฉยๆแล้วไม่ได้เซอร์ไพรส์แล้วฮะ อ๋อ คันเนี้ยเหรอ เอ้ย เคยเห็นมาแล้วมีคนแชร์รูปมาอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบ fail ไปเลยอ่ะ ขาดความน่าสนใจไปเยอะเลยทีเดียว จนถึงจุดหนึ่งที่ Rockstar เขาทนไม่ไหวแล้ว ถ้าจะแกล้งกันขนาดนี้นะ ก็แบน OpenIV ไปเลย จนผู้เล่นเขาไม่พอใจกันอ่ะ แล้วก็ เป็นอีหลอบเดิมไปถล่ม review แง่ลบในหน้าร้านค้า Steam อีกรอบนึงจนได้ แล้วก็เหมือนเดิมเขาก็ต้องยอมทิ้งเหตุผลตัวเอง แล้วก็ให้ผู้เล่นชนะไปอีกตามเคยนะ แล้วผมก็มองว่าถ้าเกิดว่าไอเกม gta เนี่ยมันไม่มีระบบ mod ผมว่ามันไม่มีทางดังมาได้ถึงปัจจุบันขนาดนี้แล้วนะ มันช่วยให้เกมมีชื่อเสียงได้เยอะเลย แต่ที่ผมอยากจะให้เขาทำแล้วก็มีแนวโน้มสูงมากๆที่เขาจะทำเนี่ยก็คือระบบที่มันคล้ายๆกับระบบเวิร์กช็อปของ Steam นะ ถ้าใครเคยเล่น ซี เอส โก เล่น Half-Life เล่นเอ่อ Garry's Mod อะไรเงี้ย เออเขาจะมีแบบการสนับสนุนคนที่ทำ mod ของเกมของ Valve โดยตรงเลย แล้วก็มี community ที่มาจากผู้พัฒนาเกมโดยตรงเลย ไม่ได้ผ่าน Third Party อย่างเช่น OpenIV หรือว่าอะไรเงี้ยนะ ถ้าเกิดว่า Rockstar เขาทำระบบ Workshop แบบเนี้ยเป็นของตัวเองได้นี่ โอ้โห มันจะมีส่วนช่วยในการสนับสนุนคนทำ mod โดยตรง ให้คนทำ mod มีผลงานออกมาดีๆนะ แล้วก็ออกมาได้เรื่อยๆเลย มันจะเป็นทางการมากขึ้น มันจะไม่ได้เถื่อนเหมือน OpenIV แล้ว และผู้เล่นเองนี่ก็อาจจะปลอดภัยมากขึ้น ถ้า Rockstar เขาทำพวก tool หรือว่าทำพวกระบบมา support คนทำ mod โดยตรงเลยอย่างเงี้ยเนาะ และทุกฝ่ายก็จะได้ happy กันด้วยนะ ไม่ต้องมามีปัญหา review แง่ลบอะไรกันอีกให้มันวุ่นวายต่อมาที่ผมอยากให้มันมีก็คือการโหลดไวขึ้นนี่แหละเรื่องนี้ผมเชื่อว่ามีแต่คนชอบนะเวลาที่เกมมันโหลดไวแล้วก็ไม่มีโหลดเลยก็ยิ่งดีนะแล้วก็ด้วยความที่ Sony เขาโฆษณากันนักกันหนานะว่าเครื่อง พี เอส ห้า เนี่ยมันแรงเหลือเกินแต่ก็ต้องเข้าใจก่อนว่าในความเป็นจริงเนี่ยยังไม่มีใครรู้ว่ามันจะแรงขนาดไหนไอ้เครื่องมันยังไม่ออกในตอนนี้ในตัวเกมเวอร์ชันปัจจุบันทั้งคอนโซลแล้วก็ พี ซี เนี่ยเวลาจะเข้าเกม gta ห้า ทีไรก็โอ้โหกว่าจะโหลดเสร็จกว่าจะอะไรเสร็จต้องมองฟ้ามองนกมองเมฆใช้เวลานานอยู่เหมือนกันนะกว่าจะเข้ามาวิ่งเล่นใน map ได้จริงๆผมเข้าใจนะแล้วก็ไม่ได้เกลียดหรือว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยเพราะว่าเกมนี้นี่ map มันใหญ่มากแล้วก็ระบบมันเยอะมากถึงจะเป็นเกมเก่าแล้วแต่ว่าเขาทำได้ถึงขนาดนี้มันก็ล้ำกว่าพวกค่ายเกมอื่นๆที่มีในปัจจุบันแล้วอะแต่ก็นะเวลาผ่านไปเทคโนโลยีอะไรๆมันก็มีการพัฒนาตลอดเวลาทำให้ขีดจำกัดของมันเนี่ยแบบเพิ่มมากขึ้นบางคนอาจจะไม่รู้ว่าทำไมเขาล็อกความเร็วรถในเกมเอาไว้ไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบหรือว่าสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะที่เขาล็อกความเร็วเอาไว้เนี่ยก็เพราะว่า map ของเกมมันโหลดไม่ทันนั่นเองนะอารมณ์เหมือนกับเวลาเราเล่นเกมแนวผจญภัยใช่ไหมที่แบบ map ใหญ่ๆแล้วก็ภาพสวยๆอย่างเช่น Tomb Raider Uncharted หรือว่า The Last of Us เราจะสังเกตได้ว่ามันจะชอบมีอยู่ช่วงนึงในเกมนะที่แบบว่าให้เรามุดช่องแคบให้เราแบบก้มคลานอะไรเงี้ยที่มันดูแบบน่าเบื่อแล้วก็ไม่ได้มีเหตุผลว่าทำไมเราต้องทำอะไรแบบนี้นั่นก็เพราะว่าที่เขาทำไปเขาอยากจะให้ผู้เล่นเนี่ยเดินช้าลงนะหรือว่าเคลื่อนที่ช้าลงไม่งั้นเขาจะโหลด map ข้างหน้าเราไม่ทันนั่นเองนั่นก็คือสาเหตุนะที่ Rockstar Game เขาล็อก speed ความเร็วของรถเอาไว้ใน gta ห้า แต่มันก็ไม่แน่ว่าไอ้เวอร์ชันนี้เนี่ยบนเครื่อง พี เอส ห้า ถ้าเกิดว่า ไอ้ เอส เอส ดี ของ Sony ที่เขาอวยมาเนี่ยมันดีจริงๆ มันโหลดไวจริงๆ เขาก็อาจจะปลดล็อกความเร็วของรถให้มันเยอะกว่าเดิมขึ้นก็ได้เลย อาจจะทะลุ สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็เป็นได้อยู่นะ แล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างในเกมเลยที่มันน่าจะเป็นประโยชน์จากการที่เกมมันโหลดไวขึ้น ถ้าใครรู้ว่าลองคอมเมนต์มาคุยกันนะว่าอยากให้มันมีอะไรบ้าง มีเรื่อง texture มันสวยขึ้นนี่แหละเรื่องหนึ่ง อันนั้นเขาก็เคลมมาแล้ว แต่ว่าไม่รู้มันจะสวยแค่ไหนนะ ก็ต้องรอดูกัน เรื่องต่อมาอาจจะเป็นเรื่องที่เป็นแบบ nitpicking มันอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่สำคัญสักเท่าไหร่นะ ก็คือผมอยากให้เขา update เรื่องกฎจราจรอย่างเช่นไฟเลี้ยวนิดหน่อยแหละ อันนี้จะไม่ขออธิบายอะไรมากแล้วกัน ดูแล้วมันไม่ใช่ระบบ next gen เท่าไหร่ เกมส่วนใหญ่ก็มีหมดแหละระบบจราจรอะไรเงี้ย แต่หลักๆผมอยากให้บอทเนี่ยมันตีไฟเลี้ยวก่อนที่มันจะเลี้ยว หรือว่าเวลาขับรถในเมืองอะไรเงี้ย ผมจะได้เดาทางมันถูกแค่นั้นเองนะ เพราะว่า <laughs> คนเล่นส่วนใหญ่เขาไม่ได้สนใจพวกกฎจราจรในเกมนี้อยู่แล้ว เพราะว่าถ้ารถมันแรงๆเนี่ยรถสปอร์ตรถซุปเปอร์คาร์อะไรเงี้ย คนเขาก็อยากจะซัดรถพวกนี้กันให้มันเต็มที่นะ ถ้าสมมติว่าเราขับรถพวกนี้แล้วฝ่าไฟแดงแล้วโดนจ่าจับอะไรเงี้ย โอ้โห มันจะสมจริงก็จริง แต่ว่ามันน่ารำคาญนะ Rockstar เขาก็เลยลดหย่อนให้นะ จะฝ่าไฟแดงจะขับสวนเลนจะขับแบบว่าเฮียยังไงนี่มันก็ไม่เป็นไรอ่ะ ไม่ผิดกฎหมาย ผมว่ามันก็เหมาะสมกับเกมดี แต่ในใจนึงเนี่ยก็อยากจะให้มีระบบที่มันเกี่ยวกับจราจรเพิ่มขึ้นนะ อย่างเช่นแบบถ้าเราจอดรถมั่วซั่วอย่างเงี้ย แล้วเดินกลับมาดูอีกทีโดนล็อกล้อประมาณเนี้ย แต่ถ้าเกิดว่ามีระบบไหนที่มันเกี่ยวกับจราจรแล้วมันทำให้เกมสนุกขึ้นได้เนี่ย ผมว่าผมก็โอเคนะ ถือว่าเข้าใจตามนี้ก็พอสำหรับข้อต่อมานี่มีหลายคนที่รอแล้วก็ใฝ่ฝันว่าสักวันมันต้องมีแน่นอนเลยนั่นก็คือ mod ที่เราสามารถเล่นเกม gta V บนแบบ วี อาร์ ได้หรือว่า Virtual Reality ไอ้แว่นที่สวมแล้วเออน่าจะรู้จักกันนั่นแหละ จริงๆตอนนี้น่ะเราไปหาโหลดพวก mod เอามาลง gta V ที่มันแบบสามารถเล่นบน วี อาร์ ได้ก็จริง แต่ว่ามันยังมีปัญหาแล้วก็ยังมีบั๊กเยอะ เพราะว่ามันเป็นแบบคนอื่นเขาทำขึ้นมา ยังไม่ได้มีการรองรับจากผู้พัฒนาโดยตรงแต่อย่างใด แต่ผมเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมอันดับต้นๆ อาจจะเป็นอันดับหนึ่งเลย ที่คนอยากให้มีบน วี อาร์ มากที่สุด เพราะว่ามันเป็นแบบโลกเสมือนจริงอะนะ อารมณ์คล้ายๆกับหนังเรื่อง Ready Player One นะ ผมนึกถึงว่าดี ที่ว่าเราจะแต่งตัวยังไงก็ได้อะจะเดินไปที่ไหนจะทำอะไรก็ได้ อยากขับรถหรูเท่ๆใช่ไหม ในชีวิตจริงอาจจะทำได้ยาก แต่ใน gta V เนี่ยมันทำได้เลย ทำไม่ยากด้วย แล้วก็สนุกด้วย เพราะผมเชื่อว่าถ้าถึงจุดหนึ่งเนี่ย เขาต้องทำเวอร์ชัน วี อาร์ ออกมาขายแน่นอน แล้วก็ต้องขายดีด้วย และผมคิดว่าไอ้ วี อาร์ บนเครื่อง พี เอส ห้า เนี่ย มันน่าจะมีอยู่แล้วนะคล้ายๆกับ พี เอส สี่ อะเนาะ แต่ว่ามันจะออกมาตอนไหนเนี่ยดิ แล้วก็มันใช้ของ พี เอส สี่ ได้หรือเปล่า เราต้องรอดูเขาประกาศอีกทีนึงอะแต่ถ้าเป็นบน พี ซี เนี่ย โอ้โห หายห่วงเลย มันมีแน่นอน อ่า แล้วก็ที่ผมอยากจะบอกอีกอย่างนึงก็คือไอเดียในคลิปนี้เนี่ย ส่วนหนึ่งมาจากคนที่เขาสมัครสมาชิกกับช่องผมอยู่นี่ โห ทุกคนมีไอเดียแล้วก็มีความเห็นในเรื่องนี้ดีมากๆ เพราะงั้นผมก็อยากจะขอขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันมีส่วนร่วมแล้วก็แสดงความคิดเห็นใน community นี้มา ถ้ามีฟีเจอร์ไหนในใจก็สามารถมาแชร์กันได้ในคอมเมนต์เลย แล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย